oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ถ้าเกิดวันหนึ่งอ่ะเราสองคนลงเอยอะไรอย่างเงี้ยค่อยว่ากันแต่ว่าณวันนี้เราก็ใช้เวลาศึกษากันไปเราก็ไม่มีใครอยากพลาดในชีวิตรักอยู่แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันแบบมีอะไรขึ้นมาอีกครั้งคนที่รับคนเดียวก็คือวุ้นไงแบบวุ้นรับมาตลอดวุ้นก็เลยคิดว่าเรา
อืม อืมๆ
protect ตัวเองก่อนแต่ว่าก็ไม่ได้ปิดจริงๆเขาก็ทักกันเยอะนะไม่ต้องเปิดหรอกเราก็พลาดตลอดเราก็เปิดเปิด
อืม อืม เออ
<laughs> แต่ว่าครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเปิดเบาๆนี่เปิดเบาๆนะ
เออ
เห็นเห็นตามแบบเห็นว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง
เป็น Soft opening พอ
ดีกว่า soft soft แต่
เออ
soft บ่อยๆไม่ต้องรุนแรง
อา เป็นยังไงบ้างคะพี่วุ้น
หลายคน เออ
หัวใจของเรา
โยเกิร์ตเขาเปิดวาร์ปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆอ่ะวุ้นบอกตั้งแต่แรกว่าวุ้นอ่ะอยากจะพูดน้อยมากรูปคู่วุ้นยังไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็รู้กันเป็นธรรมชาติไปวุ้นก็ไม่ได้ปิดอะไรก็ก็คือมีมีมีแหละ
เออ เออ อืม เออ
ค่ะ
แต่ว่า
แล้วเพื่อน ๆ เพื่อน ๆ มีเพื่อน ๆ รู้ไหมคะว่า เออ จริง ๆ เราไม่ได้ตั้งใจจะแบบว่า โอ้โฮ เปิดยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้น แต่เพื่อนถ่าย
เราไม่ได้เปิดยิ่งใหญ่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่ครั้งแรกคือนานาใช่ไหมเปิดทางโทรศัพท์แล้วก็มาเริ่มมีเพื่อนแบบถ่ายนู่นถ่ายนี่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ติด <chuckles> เออ เออ Story ต่าง
แต่ว่าในใน ไอ จี ของเราอะก็ยังไม่ไม่กล้าลงเพราะว่าคือเราก็ต้องแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มั่นใจกว่านี้ก่อนหรือว่ารอให้มันเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆเออ อา
หรือเรา
ค่อยค่อยเปิด
หรือเราเกรงใจอีกฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยกลัวเขาโดนเปิดวาร์ปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆตัวเขาอะง่ายๆแต่ว่าก็คิดว่าเขาก็คงไม่ได้แบบอยากจะให้เปิดมากหรืออยากให้ปิดคือเขาบอกแล้วแต่เรายังไงก็ได้แต่ตัวเขาอะเท่าที่ดู
อืม เออ
character แล้วเขาไม่ได้อยากจะแบบอยู่ในแสงขนาดนี้เขาก็ดูเป็นคนแบบทำงาน
อือ อืม
ค่ะแล้วพอ
ที่มันหลุด ๆ ออกมานี่คือแบบ แบบเพื่อนแกล้งเราหรือ
เพื่อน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 หมดเลยนะ
ไม่จริงๆอะเวลาไปไหนวุ้นก็แบบลงบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาเพื่อนลงอะเขาก็ขอก่อนแล้ววุ้นก็รู้สึกว่าแบบมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบแอบคบกันหรืออะไรแต่ว่าถ้าจะให้วุ้นเป็นคนที่แบบลงเยอะๆหรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่สไตล์วุ้น
ยังไงคะพี่วุ้น เออ ๆอืม อ๋อ เออ เออ อืม
แสดงว่าตอนนี้พี่แบบมั่นใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะกล้าแบบพูดพูดเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
คือมันมันเอาตรงมันมันมันก็เกือบเกือบสามปีแล้วอะมันก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้มั่นใจแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าคือไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นเพราะว่าอนาคตก็เราก็ต้องดูกันต่อไปถามว่าคุยคนเดียวแล้วก็ดูคนเดียวก็ก็ใช่มันก็เลยคิดว่าใช้ชีวิตแบบไม่ต้องปกปิดอะไรมากก็ได้แต่ก็คงไม่ได้แบบเปิดตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อืม
จะมีโอกาสใจอ่อนบ้างไหมคะพี่ปูใจอ่อนแบบลง
เออ ๆ ๆ
อะไรนะ feedback อะไรนะ
นะเราจะมีใจอ่อนลงได้แล้วหรือยังครับเพราะว่ามันก็สาม
คือมันมันก็ไม่ได้มีใครเรียกร้องให้เปิดไงเหมือนแบบ
อืม
อันนี้เรียกเลย
ทุกคน นักข่าวก็เห็นแล้วอะว่าว่าแบบ
นักข่าวเรียกเลย
อยากได้ภาพอยากได้
ว่าแบบเออ
insert ภาพคู่
หน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคิดว่าเขาไม่ได้แบบเหมาะกับหน้ากล้องขนาดนี้ก็เลย
เออ
ก็เลยรอรอดูจังหวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้รีบ
เออ
อืม
เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เพื่อนๆก็ลงแซวเลยเรา
ก็มีคนแซวมากขึ้น เมื่อกี้บนเวทีด็อกเตอร์ยังแซวเลยคืออะไร
เออ
เราบอกด็อกเตอร์ค่ะอยู่บนเวที
<chuckles>
แต่ว่าเราเราเราก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกอย่างมันแบบเราไม่ได้ปิดอะไรไม่ได้โกหกอะไรไปไหนก็แบบไปด้วยกันเดินเดินด้วยกันปกติเพราะฉะนั้นวันหนึ่งคนก็ต้องเห็นอยู่ดีแต่ว่าก็แค่คงไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่เราแบบเราประสบการณ์เยอะเรื่องนี้ยอมรับ
อืม อืม อืมๆแล้วผ่านอะไรมาเยอะ
ยอมรับ
ความรักเนี่ยเยอะจริงๆ
พอมีข่าวมี
เออ
น่าสึก
รูปแล้วเขาดูแบบเขินขึ้นไหมคะหรือว่าแบบเกร็งขึ้นหรือว่าอะไรไหม
เขาก็เขาก็เขินนิดหน่อยอะแต่ว่าเขาเขาเขาก็ยิ้มยิ้มไม่ได้แบบไม่มีปัญหาอะไร
อืม อืม เขา เขากลัวโดนเปิดวาร์ปไหมพี่วุ้น แบบว่าพอมันเริ่มเป็นข่าวเยอะขึ้น คนสนใจเยอะขึ้น อะไรอย่างเงี้ย
ตัวเขาอะไม่ได้กลัวแต่วุ้นอะไม่ไม่อยากให้เขาโดน <laughs> เพราะวุ้นรู้สึกว่าแบบวุ้นอยู่ข้างหน้าวุ้นก็วุ้นก็รับมือได้แต่วุ้นไม่รู้ว่าถ้าเกิดคนข้างๆเขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้เขาจะแบบทำยังไง
เออ เออ
แต่เขาแต่เขา
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เคยคุย เคยคุยกันไหมพี่วุ้นว่า
มีไอจีใช่ไหมคะ
เออถ้าเกิด
มีมี
เคยคุยกันไหมว่าจริงๆแล้วว่าบอกเขานิดนึงว่าวิธีรับมือเพราะจะอยู่สุดท้ายแสงไฟต้องส่องหาอยู่ดี
คือวุ้นอะบอกเขาว่าถ้าเกิดวันหนึ่งอะแบบเราสองคนที่แบบลงเอยอะไรอย่างเงี้ยค่อยว่ากันแต่ว่าณวันนี้เราก็ใช้เวลาศึกษากันไปไป
อืม
อืม
ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม
เราก็ไม่มีใครอยากพลาดในชีวิตรักอยู่แล้วแต่ก็
อืม
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่ามันแบบมีอะไรขึ้นมาอีกครั้งคนที่รับคนเดียวก็คือวุ้นไงแบบวุ้นรับมาตลอดวุ้นก็เลยคิดว่าเรา
อือๆ
protect ตัวเองก่อน
อืม
อ่า
แต่ว่าก็ไม่ได้ปิดมา
อย่างรอบนี้อาจจะไม่ได้หวือหวามากด้วยการที่ไม่ได้เปิดตัวอะไรเงี้ยมันดีกว่าไหมครับพี่วุ้น
ใช่ใช่ ดีกว่าเยอะเลยค่ะ
ดีกว่าเยอะ
คือคือวุ้นถึงบอกไงว่าที่ผ่านมาเราก็เปิดแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึก smooth มากเพราะฉะนั้นตอนนี้วุ้นก็คิดว่าไม่ได้ปิดแต่ว่าใช้ชีวิตแบบไม่ได้มีแสงตลอดเวลาก็ได้แบบ
ค่ะ
แต่แต่สามปีก็นานพอสมควรที่จะทำให้เราตัดสินใจกับชีวิตอนาคตอะไรอย่างเงี้ยพี่วุ้นมีบ้างไหม
บางที ใช่ใช่ <chuckles> อะไร
เออ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
บางคนเขาก็ไม่สามปีนะบางคนก็นานกว่า
เออ
อ่า
นั้นบางคนเขาก็เร็วกว่านั้น
ส่วนตัวส่วนตัว
เออพี่วุ้น
เออ
แล้วแต่คู่แล้วแต่คู่
มองยังไงบ้างคะ
เวลาไม่เกี่ยวเนาะ
สำหรับวุ้นอะเวลาไม่เกี่ยวแต่วุ้นคิดว่ามันก็ยังมีความพร้อมด้านอื่นๆอีกเยอะมากที่เราคิดว่ามันจำเป็นกับชีวิตคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะวุ้นก็
อ่า
อืม
เลยคิดว่าตอนนี้เราอาจจะยังไม่ถึงจุดนั้นแต่ว่า
อืม
ก็ใช้เวลาไปแล้วก็อย่าให้มันแบบมีเรื่องอะไรเข้ามาให้ปวดหัวเพราะว่าพอเปิดทีไรอะมันก็ต้องมีอะไรแบบ
อืม เขามา
ปวดหัวเรา
เออ
เลเลเวลความมั่นใจเพิ่มขึ้นไหมพี่วุ้น
<laughs> เอาอะไรมามั่น
<laughs>
ไม่มั่นไม่เคยมั่นใจเรื่องความรักเลยพูดเลยแต่ว่าแต่ว่าแค่เป็นคนที่ไม่ชอบแบบเหมือนใครถามอะไรก็บอกอะไรอย่างเงี้
โอ๊ย
หรือ
อืม
ยก็เลยไม่
โดนหรือโดนใครทักว่าเขาว่าห้ามเปิดหมอเหมืออะไร
จริงๆเขาก็ทักกันเยอะนะตั้งแต่สิบปีที่แล้วบอกไม่ต้องเปิดหรอกเราก็พลาดตลอดเราก็เปิดเปิด
เออ
เออ
<laughs> แต่ว่าครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเปิดเบาๆนี่เปิดเบาๆนะ
เปิดเบาๆเปิดเบาๆ
เออ
เห็นเห็นตามแบบเห็นว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง
เป็น Soft opening พอ
ดีกว่า
เออ
soft soft แต่ soft บ่อยๆไม่ต้องรุนแรง
อา
รู้สึกแบบมั่นแบบชนะใจพี่วุ้นได้แบบเป็นแฟนกันแล้ว
คือจริงๆจริงๆอ่ะวุ้นก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่วุ้นคิดว่าตอนเนี้ยเราเข้ากันได้หมายถึงแบบไลฟ์สไตล์เข้ากันได้คุยกันรู้เรื่องเข้าใจกันไม่ทะเลาะกันเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เพียงพอสำหรับวุ้นไม่ต้องมานั่งแบบเธอต้องแบบ เป็นยังไงหน้าตาเธอยังไงเธอจบอะไรมาหรืออะไรคืออันนั้นแบบเรื่องภายนอกคือวุ้นไม่ได้แบบสนใจวุ้นสนใจแค่แบบเฮ้ยคนเราคุยกันแล้วแบบรู้สึกเข้าใจกันแล้วก็คลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็
ก็พอ
happy มากๆกับครั้งครั้งนี้เนาะ
เติมให้อีก
เติม
อ่าให้เอาความรู้สึกส่วนตัว
ก็ใช้คำว่าใช้คำว่า happy ดีค่ะ